นอนลงลุ่มแล้ว ลมพัดมันสิแตก นอนลงไว้เด้อ แล้วจั่งเอาไปไว้ฮ่ม แล้วเอาไปไว้
ให้เนาะ ก็ขอให้พ่อจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน การเงิน แล้วก็ตลอด
กราบสบายดีเด้อ สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย มาพ้อกันก็ได้ ป้าเตอะ มารอบนี้ โอ้ ว่ายอดนี่เห็นลมนี่บ่ลงฮอดแต่เทิงเนาะ เย็นบ่ ป้าเตอะ คักอีหลีบาดนี้ โอ้ คักอีหลี โอ้เตอะ เอ้ บ่ต้องตัดออกเลย เสียดายไม้ โอ้โห ผู้ดีมุงอันไว้บ่อนละตากเสื้อ คัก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  คักแล้ว งามแล้วบาดนี้ เฮ้ย มีหม่องต้นหม่องเซา คักอีหลีอะลอ ฮะ ตะปูอันตอกสังกะสีนี่แหละลูก มันบ่พอ
เอามาเบิ่งเด้ เอาไป
เด้ตะปูบ่พอ เออ บ่ลงเลยว่าว่ายอด เอาว่าคันจ้อง <laughs> มันสิเอาขี้ดินเข้าแล้วบัดนี้ โอ้ บ่ยอม บ่ยอมลงเลยเราเฮ็ด
ไปได้ก่อนเนาะ บางคนใช้เงินเป็นเหรอจ๊ะ
โดย ใช้เงินเป็น
ใช้เงินเป็นเราอะ
1,000 ก็บ่ลืม
<laughs> โดย โดย สบายดีเด้อ
โดย สบายดี
โดย
เพราะว่าซื้อมาทางให้ไอ้ช่างนั้น เพราะว่าสิหาเพิ่นเอาอันนั้นขึ้นมาเด้
หาเอาหยังขึ้น โอ้ ท่อ
สละ
โดย
ยืมมือบ่
ยืมมือ คันยืมก็ตัดออกได้จังยืมนะสละ
ตัดบ่ได้เด้
จะเปิดกล้องบ่
โดย
โดย สบายดี
คลิปเก่าได้
ฮะ
คลิปเก่าเมื่อกี้นี่
อ๋อ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
โอ้ บ่เป็นหยัง สบายดีเบิดมื้อนี่ โอ้ อันนี้ไดเจ้าซื้อมาให้ลาวบ่อันนี้
บ่ ไดเพิ่นเอง
โอ้ เจ้าก็เลย
แม่น
ชาวหลายบ่ได้แม่นพ่อด้าง โอ้ เจ้าว่าสิเป็นผู้ต่อให้ลาวนี่
แม่น ต่อแล้วก็
เจ้าบ่ต่อสายไฟนี่
ลองเสียบคันไผบ่ย้านการ
เจ้าบ่ต่อสายไฟนี่
แม่น
ฉันบ่เอิ้นสาวหล่าก็อย่า เนาะ
อ่ะสะพนอันนี้ก็ซื้อมาให้เพิ่น มันมีแนวเสียบโทรศัพท์นำ
โดย
หาสายเองเด้อ
โอ้ยสาวฝนน่ะบ่เป็นหยังมีฮู้ข่อยก็พอใจแล้วล่ะว่ะ
ให้เราเสียบออกมา
สละเจ้าบ่ต่อสายไฟนี่
แม่น
ข่อยสิเอิ้นเจ้าบ่าวหล่าซะ
ต่อมาเนาะ
เออเอาออกมาเสียบนอกพี่ละสากสำบาย สาวหล่าเราแม่นธรรมดาเป็นทั้งบ่าวหล่าทั้งสาวหล่า
ย่างที่ชาอยู่หั่นแหล้ว มันได้จะลง
บ่าวยอดเรา
เข้ามาก็กินอยู่เทิงอยู่เด้อ
เรากระเทินขึ้นกระเทินลงแล้วว่ะ
โอ้ยจุดเตะหัวต่อ
ยังกี่ลงจักกี่ลงแล้วไหนยังคิดบ่ออกอยู่นี่
ฮะ เราบ่มีทางลงแล้ว
อันเด้
บินลงแล้วแหละ
โดดลงชื่อคุ้มเลยนะ สิลุยลงเลยโลด
เอ้ไอ้โดดลงเชียงก็ มันสิมีผู้ซอยเจ้าบ่เนาะบัดแล แล้วโดดลงสังคม
มันได้จะดึง
ให้น้ำไหมนะ
เพราะทางกระต่ายดึงขึ้น
หันแล้วจะกินน้ำได้บัดนี้
เอ้าจะเอาเอ็มรอบให้แล้วแหละ
ใช้ขวด เอ็มร้อยนะเพิ่นกินเทื่อนึงน่ะไว้ให้เพิ่นตอนแลง นี่ได้ขวดนี่ซะละให้
มันบ่เย็น
บ่แล้วเปลี่ยนได้ถอกตัวนี้ใช้น้ำเย็นเจ้าก็ได้
ปึกเนาะ
ปลาบ่เพิ่นบ่ได้ว่าปึกดอกเจ้าเว้าไปอยู่ที่
พออยู่
เอาคอยว่าคอยเองอยู่แล้ว
นั่นแล้วฉลาดน้อย บัดนี้เจ้าก็เป่งเอาให้เราบัดนี้
คอยบ่ได้ปึกได้คอยสลัดหน่อยใช่สิวะ
แบบค่อย บัดนี้เจ้าก็ให้เราบัดนี้ เบิ่งเพิ่นส่วนขี้ดินก่อนข่อยก็ บ่ค่อยอยากเอาคันจ้องให้เพิ่นบ่เอา อดเอาอีกจักหน่อยก็มาฮอดดอก
ไอ้ดอกคนทนแดดทนฝนเลย
อ้าวไอ้รถเราเคยว่าแดดก็ทนฝนก็สู้ได้เราหาเงินหาคำแล้วว่ะ <laughs> ใครได้มีห่มส้นเนาะว่านนี่โดจนสิตาย
แดด แดดแหม
ดินก็ดินอยู่ใกล้เนาะไอ้
ดีนะจะน้อยลองน้ำ
ยังสละ
เอาแม่แล้ว
เอ้ยโยนน่ะให้ว่ายอด
น้อยก็ยอดได้ไกล
ถึกหน้าผากมาแฮงแน่เนาะ
เงินเลยไหม
ว่ายอดเราสีมือเด้ฮะ
พ่อติ๊กหัว
เมื่อกี้มือสิชนบ่อยากเนาะ
<laughs> อย่า
กินเลยบ่สปอนเซอร์นี่
กิน
จะบาทท้าพาย
ใช่ว่าพี่สาวนะพ่อบ่
พอจัดอยู่เพศนี่ดิ
เออ เว้าขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะเว้าหยอกเว้าใหญ่กันไป
เอา รอบนี้เขาจะติดตัวนี้พอดีเลย สลบเลยแหละ อ่ะค่ะ
ทั้งสร้างทั้งพุ่นเฮาก็ยังบ่ทันได้ไปเยี่ยมเพิ่นเลยยังบ่ได้ไปให้เครื่องดื่มเลยได้ดื่มแล้วบ่มื้อนี้
อ่า
เอ้ายังไม่ดื่มอยู่
ยังกินเจ็ดแท็กซี่
อ๋อเดี๋ยวพุ่นล่ะเฮาไปพุ่นล่ะผู้อยู่เฮือนน้องเมย์ผู้ขี้ง้อเมื่อเด้ถ่ายคลิปแล้วก่อน
กินแท็กซี่ซะ
กินเป๊ปซี่แล้วมันจังมีแฮง
เอาหัวจอมันชุบจะไป
เด้
ไปเลย
มีหยังน่ะ
เงินเพราะว่าเงินตัวเองบ่เงินไปว่าเหี่ยวจังใช้เงินตัวเองนะ
เอ้าเงินเฮาบ่จัก
ตกลงคุมหมู่เบิด
<laughs> ไปเบิ่งดูเงินไผ
ตายแล้ว
โอ้
จกตะปูนะเงินเหี่ยว
ใบ50,000ผู้
มันตกลงคุมเนาะถ้ามันปลิวไปเบิด
ใช้
อยู่คุ้มหมดแหละ โอ้คุ้มตัวนี้มันเลย
เว้าลิ้นหรือเว้าอีหลีนี่
ว่าวันนี้นี่เด้
ว้าว
มันเอา
โอ้ยตกแต่ทงข่อยนี่แล้วอันนี้ นี่ จกโทรศัพท์กี่นี่
บ่นะ เงินคนนี้
ไปแม่โตนแม่ฉลา
เงิน5,000นี่
พระฉลาสิลงไหน
ลงไหม
ว้าขุมเงินขุมคำบ่ดีโลอันนี้ว้าโอ้
ทงเลย
<laughs> เงินในแอร์นะแม่ ว้า
เอาอันนั้นบาทเลยฮะ
แล้วมาอุ้มเขาขึ้นได้ไหม
ไปสิอุ้มได้วันนี้คนว่าไงเฮ็ด
จกตะปูจกไปจกมาเหี่ย
เอาฉลาเจ้าจะขึ้นได้ปะ ดีเถอะ
โอ้ยเหยียบคอฮะ
ดีเถอะมันปิวลงนี่เนาะไอ้แอร์ กะสั้นพอแห้ง
ตีลงพุ่นนั้นไปแล้ว
<laughs> โอ้ฉลาดลงแบบบ่ได้นับเลย
ผมกล้า
เจ้าคือขึ้นง่ายลงง่ายแท้ไอ้นี่
เอาเหยียบมองหน่อยเด้
ปกติคนโตใหญ่นะชียาก
เขามีวิชาตัวเบาให้
เออ โห เนาะ เรียนแบบวิชาเหาะอันไปประเทศไทยบ่ อ้าวโตนชุบลงเนาะเฮาโหลดบ่กล้าลงนะเฮาย้าน บ่กล้าลงเด้อข่อย
ขนาดเราตัวใหญ่ยังคล่องแคล่วเนาะ
เออคือว่าเบาได้ชริลง โอ้ยเย็นมีแฮงเลย
ใกล้กเริ่มวาดนี่เนาะ
โอ้ยรถละเอ้ยเราจนสิเป็นลม จนเอาพากระตาดมาขัง มันแดดแห้งอะไรวานมื้อนี้มันผัดมีลมได้มื้อนี้
เริ่มแห้งเลย
วานนี้มันบ่ได้มีลม ท่านได้กินข้าวเที่ยงบ่
ยัง
สุฟนจะเฮ็ดหยังอะน่ะ มะม่วงบ่โอ้ขอยละว่าจะลอกมะฮุ่งตำ <laughs> มะม่วงยังใหญ่แท้ เออ แล้วสิปาดมะม่วง
หนูแอปเปิ้ล
อ๋อๆหาละว่าเราลอกมะฮุ่งเพิ่มซั่นดอก
อดใจรอเด้อช่างเด้อ
เป็นจั่งใด ว่ายอดแล้วว่าโอ๊ยข่อยนั่งอยู่นี่ก็เย็นจ้วยๆแล้วอะ
เย็นกูพวกอยู่ลุ่มอยู่เนาะ ย่านอยู่ เย็นกูพวกอยู่ลุ่มอยู่
ยังบ่อยากลงสิ
เว้ายอดแล้วบ่ได้พอดามนอนอยู่พู้
ไปนอนสบายเลย
บ่ได้ฮ้อนเด้อ
เจ้าหน้าที่เอาเฮิงกว่านี้
แม่น
นี่บอกสมุน
ฮะ
เขาบอกลูกจะว่านาทีไปเฮิงกว่านี้ให้เราอยู่นาที
โอ้มาแต่ซื้อสังไอ้เล็กตะปู แล้วขี้ง้อลงแล้วอะ ไว้เพิ่นบ่อนตากเสื้อตากแพรแล้ว บาย
อะไรไปส่ง
ร่วมกันเลยบ่
อะไรไปส่ง
เพราะมันเลิศบ่เป็นหยังดอก มันจักบ่ฮู้ว่า
กลมลงทำตัดไปนะ
อ๋อสิหาอันสร้างดึงท่อขึ้นให้บัดนี้ ต้องได้เปิดสังกะสีอะเนาะ
แม่น
ย่อออกเลยส
ต้องได้เปิดสังย่อออกไม่ออกเลยบ่
เดี๋ยวยังนะก้ม
นี่นะเออ
เจ้าว่าสร้างเฮ็ดไว้บ่ซะล่ะ
มาส่งแม่ไป
โอ้มาส่งปูนให้ก้อยบ่
คือของพี่
โอ้มาผิดทางแล้วบัดนี้
แม่นแล้วเรามา
เพิ่นอย่าเพิ่นบ่โทรมาใส่เนาะคนละเฮือนเด้ โอ้ มาผิดหม่องเลย ข่อยสั่ง
มาสำคัญเนาะ
ข่อยสั่ง ข่อยสั่งไปเฮือนน้องสมโอ โอ้
เวลารถท่าแก่
บ่ ฮะ ปูนข่อยได้น่ะไปกัน อยู่สั่งปูน
ตั้งแต่ทีเราไปน้ำรถพูดแล้ว
ว่าแม่นว่ากะซั่นแล้วแต่เก่า
มันถ้ามากก็โทษให้ลูกไปเอา
อ่ะเดี๋ยวเฮาสิไปเวียกพุ่นต่อก่อนเดี๋ยวสิ ให้บ่ยอดเราสิถ่ายอยู่นี่แหละเราว่ะ ย่างไปใส่เพิ่นก่อน อ่ะเดี๋ยวเฮาไปเวียกทางพุ่นก่อนเด้อให้เด้อ เฮ้ยมาแหละสะพนเอ้ยอันมานี่ซอยนี่ มาขนนี่ลงซอยนี่ โห โอ้ <laughs> ไปเอาวงกบมา ทางน้องชายเพิ่นสบายดีเด้อน้องชาย <laughs> โดย เพิ่นนี่ว่าร้องเพลงเสียงดีๆนะโอ้อันนี้ได้ซะ โอ้ อะ นอนลงลุมแล้วลมพัดมันสิแตกนอนลงไว้เด้อ แล้วจังเอาไปไว้ห่ม แล้วเอาไปไว้ให้เพิ่นเนาะส่องลม ได้ <laughs> ผู้มาส่งก็ฮ้อนจนเอาแพร่ห่อหัวแล้วก็ได้ <laughs> เรียบร้อยบ่ะ ไว้น่ะเดี๋ยวอันทางสร้างเพิ่นนั่นเอง ขอบใจหลายๆ <laughs> ขอบใจหนุ่มๆขอบใจ เด้อเดี๋ยวมีหยังสิแวะเข้าหาเด้อ ขอบใจหลายๆ ก็แต่สะฝนเนี่ย ข่อยบ่นั่นจักเทื่อ ล้านหนึ่งได้
ได้แล้วฮอดพี่ จักแสน 500,000 บ่
ทางซ้ายทางเฮนี่ล้านหนึ่งบ่เป็นหยังล้าน2 ล้าน <laughs> ฮะ เอาล่ะ2 ล้านนะ สบายดีไหมลูกไหมลูก โดย ทั้งแห่ทั้งซ้ายน่ะ2 ล้าน เตอพี่ สายจวดสายจวด สาวฝนบ่ต้องห่วงบาดนี้ มีแต่หา <laughs> แนวผูกแล้วก็ไม้ใส่ตากเสื้อยามฝนก็ บ่ต้องไปตากแดดอีกสีตาย ข่อยเสียดายไหมก็ว่าบ่ต้องตัดออก
แม่นเสียดายมาก
คันตัดทิ่มแล้วก็เพราะว่าสังกะสีสะฝนแล้วก็มีหลายนะ เลยสังกะสีเก่าใส่เอา
ผักอีดอก ตะเสือตะแท้พอดิสนฝน
ยอมประตูนี่แหละเอ๋ย ล้านหนึ่งทั้งวงกบทั้งอัน บานโอ้โต คือว่าอะไรเนาะมันหยังก็คือเพิ่นเว้า ซื้ออยู่บ้านธาตุนี่แหละ แล้วก็950,000แล้วว่าคันข่อยไปส่งก็ ให้ข่อยแหน่น้ำมันแล้วว่า ก็เลยให้เพิ่นรวมแล้วก็พอดีล้านหนึ่ง ก็ฝากอัน ส่งลมมานำแหน่ ส่งลมมาใส่ สิก่อเลยวะนี่
โดย
โอ้ โอ้เป็น
ซ้อมร้องเพลง
บ่ อืม ป๊าดเด้อ อันตรายดิ ฮ้อนอันตราย ป๊าดเด้อ คักอีหลีเอิงเติงบาดนี้ บ่าวยอดเรามาปูนบ่
แม่นบ่ ข้อยอยู่แต่นำฮ่มนี่แหละ แดดบ่ไหว
เบิ่ง ยันมีแฮงดอก เด็กตะปู <laughs> เริ่มแล้วบัดนี้ ใครอยู่เนาะ มันห่มแล้วเนาะ มันถืกช่วงมันแดด โอ้ย ตาย
ถ้าไปเฮ็ดจุเละเนาะ บ่สมปูน ต้นไม้ต้นตอก ปลูกไว้ในต้นไม้นะ
อยู่หน้าเฮาหน้าห้องน้ำ 2 เมตรคูณ 2 เมตร 20 <laughs> บ่ได้กว้างได๋ พอดีขนาดเฮ็ดใหญ่
หน้ามีไฟพร้อมแล้วเนาะ
โอ้30,000พุ่น
เอาไฟไปนะ
แม่นเข้าบ่ได้เด็กก็เลยใช้อันแสงอันนี้แหละ
มันซื่อเลย มันจะมีห้าง
ก็เลยใช้แสงนี้เอาบ่ไหวได้ลากออกมาอัน แบบว่า มันเอาออกมาจากเซโนเด้
เอาแล้ว ฝนตกแล้ว
เขาสิเอาหม้อแบงออกมาต่างหาก
เอาออกแนง
ได้30,000พู้น3 ล้านใครอยู่เนาะ <laughs> แล้วบ่มาก่อยอยู่ใกล้ๆนี่ ก่อยอยู่ไกลก็เที่ยวซั่นแหละ ก่อยเอาใหม่แล้วเนาะ <laughs> ลมก็ลมร้อนอายตวดตวดนี่ ยังไคกว่าเมื่อวานอยู่ เริ่มก็ บัดมื้ออื่นนี่เพื่อข่อยสิมาสะนวนเด้
เป็นจั่งใด
เอ้า เรียนอ้อมเบิด
อืม
ข่อยมาเช้านี่แล้วจนสิเลี้ยวแล้วเบิดอันนี้
มาแต่เช้าเด้ เขาก็คือว่าแหละเผื่อมาแต่เฮือนแต่ซาน ก็บ่ง่ายคือว่าแหละทางไกลเนาะ
เพื่อบิดคิง
อืม <laughs> อ้อยนี่อ้อยหัด
<laughs> ออกแต่บ่นอนก็6 โมง
ตื่นแต่เช้าอยู่ตื่นแต่เลิกอยู่เฮาเฮ็ดดีนะ
ตื่น4 โมงหากบ่ได้ลุก
ข้อยตื่น6 โมงข้อยนะ
คืนนี้ข้อยนอนก็แต่8 โมง
แม่นบ่
ข่อยเมื่อย
ไฟเขียวตลอด <laughs> บ่
ข่อยบ่ได้อีหลี แม่นข่อยบ่ได้นอนได้คืนบุญน่ะ
แต่บ่ได้ปิด อืม
มันแบบว่า
เป็นหยังยินเสียงตู้
มันเสียงตู้อยู่ใกล้
อืม
นอนยิบเดียวก็ตื่นคืนนี้ข้อยเฮ็ด ชวดเมื่อ6 โมงเช้า
เต็มที่เลย
ว้ายสากเต็มคักปานหยัง
<laughs>
ว่านี่ขับรถเมื่อผู้เดียวน่ะเกือบหลับนำทาง
เอออยากนอนนะ
จอดสองเทื่อสามเทื่อวานนี่
ข่อยแบบบ่มักจอดเหงานอน
จอดแล้วข่อยเหงานอนข่อยก็จอดแล้วข่อยก็ย้าน
มาผู้เดียวเว้าว่า
แม่น
อืม
เพราะว่ามันสีต่างๆข่อยก็จอดรถข่อยก็
คาเวียกเมื่อวานนี่เลยบ่ได้มา
คันบ่จอดข่อยก็ย้านแล้ว
มื้อนี้ก็คาเวียกอีกแล้วมื้ออื่น
ย้านหลับเนาะลงจากคลองเฮ็ดจั่งใด
เจ้าเกียงมาก่อนี่เนาะ เกียงมาก่อไหม
มี
ยังอยู่นะเกียง
จังไวติ
ช่วยกันเนาะ ไปอยู่ดอกนี่ก็บ่เกิน4-5มื้อดอก
ว้าว
ฮะ
เราเว้ามื้ออื่นมื้อฮื้อมื้ออื่นนี่
เว้า4-5มื้อติ
โอ้ยเจ้าเว้าอะไรเราคิดไว้ในใจแล้ว สาวนวลเนี่ยนะ
เออเว้าเพิ่มเวลาเพิ่นเนาะบ่ได้หันใจเนาะ
หาก็ได้ซองมื้อนี้
เออ ดีแล้วแล้วไวก็สิได้รับติปไว
เว้าให้ลั่นนี่แหละล่ะว่ะถ้าได้มื้อก็ถ้ามันแล้วพุ่นแหละล่ะว่ะ
<laughs> เขาบ่แล้วก็เห็นดอก้เนาะแล้วบ่แล้วก็ตัวหั่นน่ะ
โอ พี่ ใส่เรียบร้อยได้แล้ว โอ้
สำบายเนาะน้ำบัดนี้ต้องสูบต้องหยัง
คักปานหยัง
มีแล้วถาวร
เอาไดเรามีแต่เก่าเด้ไดเรานะ มีแต่ซื้อสายกับสายไฟมาใส่
ครบแล้วบ้านสำบายมีได้มีหยัง
ก็เบิดบาด
ได้ครบแล้วเนาะไฟก็ได้น้ำก็มี ห้องน้ำก็เริ่ม สิเฮ็ดแล้วก็สิแล้ว
เพื่อนก็ตั้ง
<laughs> เพื่อนก็เห็นเสาแล้ว
ท่านเฮือนก็จักว่าอั่น อีกบ่โดนมาจักนี่จักว่าอั่นทีมงานเจ้าอีกบ่จัก
เรามีแล้วทีมงานเรามีแล้ว
หือ
ทีมงานเราเองเรา
สลาเว้านะ
โอ้เป็นทางสละบ่
นี่
ทางสร้างเพิ่นกำลังเริ่มก่อ สองคนก่อแฮงไวบาดนี้
เป็นหยัง
<laughs> เจ้าต้องย้ายพอกได้บ่ยอด
โตเป็นแล้วอะ
<laughs> โอ้ยเป็นแล้วก็เป็นอยู่แล้วเที่ยวปูนเด้ คันมีล้อใครอยู่เนาะตักเด้ล้อมีอยู่ตักมาใส่จนเต็มเลยโย่มาโลด โอ้ไดเพิ่นนี่ดึงขึ้นเรียบร้อย
แม่น
ดึงขึ้นเรียบร้อยล่ะคักปานยัง บ่ต้องได้สูบน้ำสบายอีกได้บัดนี้ดิ อาบน้ำบ่ได้สูบอีก
พอสิได้ปลูกผักอะไรเนี่ย ได้ปลูกก็เมื่อยได้โยมนะเมื่อยนะ
มันหนักเนาะ
เออ
นี่เก็บไว้จบดีถอน อ๋อเพิ่นดึงขึ้นแล้วท่อมันหักบ่อันนี้
แม่นโถมันบ่ดีนะขนาดสูบมื้อนั้นสูบที่ว่ามื้ออัน ฟังหลังหัวนี่ก็ยังหักเดะ
เอาทรายจุ่มลงเลยบ่ อ๋อบัดนั่นแหละซื้อท่อมาใส่เอาสายมันจังได้ยาวขึ้นมาหดผักหดมี ใส่ท่อมันสีนั่นกว่า เอาท่อหัวเสือนะท่อของแท้โลด ต่างขึ้นอัน ขึ้นนั่งอยู่หลังคาแล้วเพิ่น เย็นเย็น <laughs> ตอนเช้า
โอ้ย ทำไมมันเย็นเลยอากาศนี่
หืม
อากาศเย็น
ตอนเช้านี่คือเย็นคักแท้ติ จนขึ้นหลังเถียง เอ้ย หลังห้องน้ำก็จนบ่อยากลง
เย็นเลย
โอ้ ไวเด้
เอาเงินตัวเจ้าให้หั่น เพิ่นไปนับรวมใส่กัน
โอ้ ไวเติบได้สะฝนเลย
โดย
โอ้ ปึ๊บเดียว มันสิช้าแต่อันนี้ได้นี่ติ คักๆๆ บาดนี้เนาะ ประตูประต่างก็มาเรียบร้อย ช่องหลอกช่องลม เอามาหกก้อน ช่องลมก็ได้ บ่ได้ใส่หลาย ใส่ข้างละสองก้อนก็ได้
พอให้มีลมเข้า
ทางนี้สอง ทางนั้นสอง นะ จั่งใดก็คลิปนี้เฮาสิจบเพียงเท่านี้ซะก่อน มีแต่ทางสะฝนเนาะ
โดย สะฝนก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อหลายๆ เด้อ ที่ว่าเฮ็ดห้องน้ำให้เนาะ ก็ขอให้พ่อจงอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน การเงิน แล้วก็ตลอดปีตลอดไป ขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ นอนหลับให้ได้เงินพัน นอนฝันให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน เงินไหลนองทองไหลมา เงินดอลลาร์ไหลเข้าหลายๆ เด้อพ่อเด้อ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ แล้วก็ขอบคุณทางสาวบุญหลายๆ เด้อ ที่ว่าเป็นสะพานบุญให้เนาะ จนว่าเฮ็ดห้องน้ำนี่แหละ <laughs> โดย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างว่าซั่น ขอขอบคุณขอบคุณทางสาวบุญหลายๆ ขอให้สาวบุญมีแต่สิ่งดีๆ เข้ามา ขอให้ยอดวิวปังๆ แล้วก็ โดย ขอให้อยู่ดีมีแฮง เจริญในหน้าที่การงาน อายุมั่นขวัญยืนเด้อ สาธุ
เนาะ ข้อยก็ดีใจนำ
โดย
อีกบ่โดนก็คือสิแล้ว บ่เกินสองสามมื้อดอก
โดย เพิ่นก็ โอ้ ไว
ไวได้ หากับมื้อวานนี่ มื้อนี้ก็มื้อที่สองเนาะ
โดย
จั่งใดเดี๋ยวจั่งพ้อกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ไปก่อน สำบาย
สบายดี
โอเคเนาะ ประตูประต่างกะมาแล้ว สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิขอตัวลาพาจากไปก่อน โอ้ ต้องอ่องคักปานหยังบาดนี้ จั่งใดสำหรับคลิปนี้ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าทางพ่อที่เนาะ ที่ซอยเหลือทางสะฝน ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเด้อเนาะ ขอบคุญขอบคุณทาง FC ทุกคนที่เบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณา อำลาพาจากไปแล้ว สำบายดี